เมื่อแอร์สาวชาวสวีเดนต้องบินมาไทยครั้งแรก ใครจะเชื่อว่า แค่เที่ยวบินเดียวจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเธอ จากความเข้าใจผิด กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทั้งฟ้าหยุดนิ่ง และสิ่งที่เธอตัดสินใจถอดเครื่องแบบกลางฟ้าเพื่อชายไทยคนหนึ่ง มันไม่ใช่เพราะความบ้าแต่มันคือ ความรักที่ไม่มีใครคาดคิด แต่เขาเป็นใคร และทำไมเธอถึงยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อผู้ชายธรรมดาคนนี้ ติดตามจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจว่า บางครั้งความรักก็ไม่ต้องมีปีกถึงจะพาเราบินได้จริงๆ เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินดังก้องในห้องโดยสาร ไฟสีส้มอุ่นๆส่องสะท้อนบนใบหน้าของผู้โดยสารที่หลับอย่างสงบ แอร์สาวสวีเดนเอลซาเดินอย่างมั่นคงไปตามทางเดินแคบๆ กลิ่นกาแฟเข้มลอยคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นน้ำหอมบางเบา แต่สายตาของเธอกลับสะดุด เมื่อเห็นชายไทยคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เสื้อเชิ้ตขาวเรียบ ผมดำสนิท แววตาเขาเต็มไปด้วยความเศร้าปนลึกลับ เอลซ่าไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมองเขานานเกินไป หัวใจเริ่มเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เธอกลืนน้ำลายเบาๆ พยายามสลัดความรู้สึกนั้นออก แต่เมื่อเธอกลับมาหลังจากเสิร์ฟกาแฟ เธอสังเกตเห็นว่าชายคนนั้นมือสั่น หน้าเขาซีด เหงื่อเริ่มไหลจากขมับ คุณโอเคไหมคะ เอลซ่าถามด้วยเสียงสั่น เขายิ้มจางๆ ผมแค่กลัวความสูงครับ คำพูดนั้นทำให้เอลซ่าชะงัก เธอหัวเราะเบาๆ แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด ทำไมเธอถึงอยากอยู่ข้างๆเขาในวินาทีนั้น จู่ๆเครื่องบินสั่นสะเทือนแรง เสียงร้องตกใจดังขึ้นทั่วห้องโดยสาร ถ้วยกาแฟหล่นกระเด็น ไอร้อนพุ่งกระจายบนพื้น เอลซ่ารีบจับราวเหล็กไว้แน่น เขาเองก็พยายามคว้าบางอย่าง แต่ล้มลงกับพื้นตรงหน้าเธอ เอลซ่ารีบคุกเข่าลง มือของเธอแตะบนไหล่เขา สัมผัสได้ถึงแรงสั่นและลมหายใจหอบ อย่าขยับนะเดี๋ยวฉันช่วยเอง เสียงของเธอแผ่วแต่แน่วแน่ เขามองตาเธอ ในแววตานั้นมีทั้งความกลัวและความเชื่อใจ เอลซ่ารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างในใจ ไม่ใช่แค่นาที แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกกว่านั้น เธอถอดเสื้อคลุมแอร์ออกอย่างรวดเร็ว คลุมบนตัวเขาเพื่อให้เขาอุ่นขึ้น ผู้โดยสารรอบข้างมองอย่างตกตะลึง แต่เอลซ่าไม่สนใจ มือเธอสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในอากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอรับรู้ได้เพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้ นิ้วของเขาเย็นเฉียบ เอลซากัดริมฝีปาก ลมหายใจเธอเริ่มสั้น แสงไฟกระพริบ และในวินาทีนั้น บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงประกาศจากกัปตันดังขึ้นแผ่วเบาเหนือหัว ขออภัยผู้โดยสารทุกท่านเครื่องบินกำลังเจอสภาพอากาศปั่นป่วนชั่วคราวโปรดรัดเข็มขัด และอยู่ในที่นั่ง แต่ในใจเอลซ่าไม่มีอะไรสงบเลย เธอยังนั่งข้างชายไทยคนนั้น มือทั้งสองของเธอประคองมือเขาแน่น เธอรู้สึกถึงแรงสั่นของเครื่องบิน รู้สึกถึงเสียงหวีดจากปีกที่ต้านแรงลม เธอสูดลมหายใจลึก แต่กลิ่นอากาศแห้งในห้องโดยสารกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนขาดออกซิเจน แสงไฟสีแดงสลัวสะท้อนในดวงตาเขา เขามองเธออย่างนิ่งสงบจนน่าประหลาด เหมือนกำลังบอกให้เธออย่ากลัว คุณไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ เสียงเขาแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนสะกดให้เธอหยุดหายใจ เอลซ่าไม่เข้าใจว่าทำไมใจเธอถึงเต้นแรง แรงจนเธอรู้สึกถึงเสียงนั้นในหู เธอกระซิบตอบกลับ ฉันไม่ได้กลัว แต่ไม่อยากให้คุณเป็นอะไร คำพูดนั้นหลุดออกมาอย่างไม่ทันคิด ทั้งคู่สบตากันอีกครั้ง เวลารอบข้างเหมือนหยุดหมุน เสียงสายลมพัดกระแทกตัวเครื่องอีกระลอก เครื่องบินสั่นไหวแรงจนถาดอาหารหล่นกระจาย เอลซาโอบตัวเขาไว้โดยสัญชาตญาณ หน้าอกเธอแนบกับอกเขา เสียงหัวใจทั้งสองเต้นพร้อมกัน ความเงียบแปลกประหลาดเข้าครอบคลุม เพียงเสียงหายใจของกันและกันดังอยู่ในความมืด เอลซ่าไม่รู้ว่าความกลัวที่กำลังเกิดขึ้น กลายเป็นแรงดึงดูดที่อธิบายไม่ได้ เครื่องบินเริ่มกลับมานิ่ง แต่หัวใจของเธอยังไม่สงบ ชายไทยคนนั้นมองเธอแล้วยิ้มบางๆ คุณกล้ากว่าที่คิดนะครับ เอลซ่าหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ได้กล้า แค่ไม่อยากเห็นใครเจ็บต่อหน้าฉัน คำพูดนั้นทำให้เขาเงียบไปชั่วขณะ แววตาเขาอ่อนลง และในวินาทีนั้นเอลซ่ารู้ว่า เธอไม่ใช่แค่แอร์สาวที่ดูแลผู้โดยสาร เธอคือคนที่ถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่างที่ไม่มีในคู่มือการบินเล่มไหน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงสัญญาณเรียกจากหัวหน้าลูกเรือดังขึ้น เอลซา ผู้โดยสารหมายเลขสิบสี่ มีอาการหมดสติช่วยด่วน เธอลุกขึ้นทันที หัวใจสั่น มือยังคงอุ่นจากสัมผัสเมื่อครู่ ชายไทยคนนั้นมองเธอด้วยสายตาเป็นห่วง เอลซ่าพยักหน้าให้เขา แล้วรีบวิ่งผ่านทางเดินไปข้างหน้า แสงไฟสลัวสลัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุน แต่หัวใจยังคงคิดถึงใบหน้าและแววตาของชายคนนั้น เมื่อเธอถึงที่นั่งหมายเลขสิบสี่ หญิงชรากำลังหมดแรงหายใจติดขัด เอลซ่ารีบคุกเข่าลงใช้ทักษะทั้งหมดที่เธอเคยฝึกมา แต่ในหัวกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่หยุด เสียงหัวใจของเขา เสียงที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังรออยู่ข้างหลัง ในขณะเธอกำลังช่วยชีวิตผู้โดยสาร มือของชายไทยคนนั้นกลับจับสายรัดข้อมือแน่น เขามองเธอจากที่นั่งไกล ในใจรู้สึกบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เอลซากลับไปนั่งพักข้างเขา เหงื่อชื้นบนหน้าผาก ผมเธอหลุดลุ่ยจากมวยผม แต่ในดวงตายังมีประกายแห่งความกล้า เขามองเธอเงียบๆ ก่อนพูดขึ้นเบาๆ คุณช่วยคนอื่นได้เหมือนช่วยผมเลยนะ เธอยิ้ม มันคือหน้าที่ของฉัน แต่บางครั้งก็ไม่ใช่แค่หน้าที่ เครื่องบินเริ่มเคลื่อนไปในเส้นทางเรียบสงบ แต่ภายในหัวใจของทั้งคู่กลับปั่นป่วนกว่าเดิม เธอรู้ว่าเที่ยวบินนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่า การช่วยเหลือคนแปลกหน้าคนหนึ่ง จะทำให้เธออยากถอดหัวใจออกจากเครื่องแบบ เพื่อยกให้เขาเพียงคนเดียว เอลซ่านั่งนิ่งอยู่ข้างชายไทยคนนั้น สายตาทั้งคู่ประสานกันกลางแสงไฟสีส้มอบอุ่น เหมือนเวลาหยุดหมุน เสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังลั่นกลับแผ่วลงราวกับหายไปจากโลก ชายหนุ่มค่อยๆเอื้อมมือมาหาเธอ ปลายนิ้วเขาแตะหลังมือของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอบอุ่นจนเธอแทบลืมหายใจ หัวใจของเอลซ่าเต้นถี่ เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างจนรู้สึกได้ถึงความร้อนบนแก้ม คุณชื่ออะไรครับ เขาถามด้วยเสียงนุ่ม เธอมองหน้าเขา ริมฝีปากเผยอยิ้มบางๆ เอลซา เอลซาจากสวีเดน เขาพยักหน้า ผมชื่อภพ ผมจากกรุงเทพ ชื่อของเขาดังก้องในหัวเธอ ภพ เสียงนั้นติดอยู่ในใจเธอเหมือนท่วงทำนองที่ไม่อาจลืม เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เพิ่งรู้จักกัน กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน เธอหัวเราะเบาๆ กรุงเทพเหรอ เมืองนั้นเป็นยังไงบ้าง ภพยิ้ม เมืองที่ร้อน แต่เต็มไปด้วยหัวใจที่อบอุ่นกว่าท้องฟ้าไหนๆ คำพูดนั้นทำให้เอลซาเผลอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟนับพันจากเมืองที่อยู่ไกลลิบใต้ผืนเมฆ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองกำลังจะละลาย เธอพูดขึ้นช้าๆ นี่คือเที่ยวบินแรกของฉันที่บินมาประเทศไทย จริงเหรอครับ ใช่ ตอนแรกฉันคิดว่ามันคงเป็นเพียงงานอีกเที่ยวหนึ่ง แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้ว เสียงหัวเราะของเธอนุ่มและสั่น เหมือนพยายามกลบความรู้สึกบางอย่างที่กำลังเติบโต ภพมองเธออยู่นาน จนเอลซ่าเริ่มรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองไม่เป็นจังหวะ เธอเบือนหน้าหนี แต่เขากลับพูดต่ออย่างแผ่วเบา บางที คนเราอาจต้องบินข้ามโลกเพื่อเจอใครบางคนที่รออยู่โดยไม่รู้ตัว คำพูดนั้นกระแทกใจเอลซ่า เธอเผลอหลุดเสียงหัวเราะทั้งน้ำตา คุณพูดเหมือนบทในหนังโรแมนติกเลยนะ บางทีชีวิตจริงก็โรแมนติกกว่าหนังครับ เขาตอบกลับพร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่มั่นคง เครื่องบินค่อยๆลดระดับ เสียงประกาศเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดที่นั่งของท่านจะเริ่มเข้าสู่การลงจอด เอลซาสูดลมหายใจลึก พยายามซ่อนความรู้สึกในใจ แต่ยิ่งใกล้ถึงปลายทางเธอยิ่งรู้สึกไม่อยากให้เที่ยวบินนี้จบลง แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านขอบฟ้า สีทองกระทบกับเส้นผมของเธอ ภพมองภาพนั้นเหมือนต้องมน เธอสวยจนเขาไม่กล้ากระพริบตา เอลซาหันกลับมามอง ฉันควรจะบอกคุณไหม ว่าฉันกลัวการลงจอดมากกว่าเครื่องสั่นเมื่อกี้อีก ภพหัวเราะ ทำไมล่ะครับ เพราะมันหมายความว่า ทุกอย่างกำลังจะจบลง เสียงของเธอสั่น แต่ในแววตากลับมีบางอย่างที่พูดแทนทุกคำ ภพมองเธอนิ่ง ก่อนพูดเบาๆ หรือมันอาจเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ เครื่องบินแตะพื้นอย่างนุ่มนวล เสียงล้อเสียดสีกับรันเวย์ดังขึ้น ผู้โดยสารหลายคนปรบมือโล่งใจ แต่หัวใจของเอลซ่ากลับแน่นราวกับถูกบีบ เมื่อผู้โดยสารเริ่มทยอยออก ภพลุกขึ้นช้าๆ หยิบกระเป๋าเดินทางจากช่องเก็บเหนือศีรษะ เขาหันมามองเธออีกครั้ง ผมดีใจนะที่ได้เจอคุณบนฟ้า เอลซายิ้ม ฉันก็เหมือนกัน เธอพูดจบแต่เสียงในลำคอแทบไม่ออก เพราะรู้ว่าหลังจากนี้ เขาอาจกลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เคยนั่งข้างกันบนเครื่องบิน แต่ก่อนที่เขาจะก้าวไป เธอยื่นมือออกไปคว้าแขนเขาไว้ เขาหันกลับมา เธอกลั้นหายใจ ภพ ถ้าฉันมีเวลาว่างหนึ่งวันในกรุงเทพ คุณจะพาฉันไปดูเมืองที่คุณพูดถึงไหม แววตาเขาสว่างขึ้นทันที แน่นอนครับถ้าคุณไม่กลัวจะตกหลุมรักเมืองนั้น เอลซายิ้ม ฉันกลัวอย่างเดียว กลัวว่าจะตกหลุมรักคนที่อยู่ในเมืองนั้นมากกว่า เสียงประกาศเรียกลูกเรือดังขึ้นจากวิทยุข้างหู เอลซ่าต้องกลับไปทำหน้าที่ แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ ที่ไม่เคยมีบนฟ้ากว่าสิบปีในอาชีพนี้ และเมื่อเธอหันกลับมามองอีกครั้ง เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน เหมือนสัญญาเงียบๆว่า นี่ไม่ใช่การจากลา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นบนเครื่องบินเที่ยวนี้ เอลซ่ายืนมองเขาเดินหายไปในฝูงชนของสนามบินสุวรรณภูมิ เสียงประกาศจากลำโพงดังสลับกับเสียงผู้คนพูดคุย กลิ่นหอมของกาแฟจากร้านข้างทางลอยมากระทบจมูก เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นทั้งที่รู้ว่าควรกลับไปยังห้องพักลูกเรือ หัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หยุด ภาพของภพในเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด และรอยยิ้มอบอุ่น วนอยู่ในหัวเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ เธอไม่เข้าใจตัวเองเลย ผู้หญิงที่เชื่อในระยะห่างและความเป็นมืออาชีพ กลับหวั่นไหวเพราะผู้โดยสารคนหนึ่งที่รู้จักกันไม่ถึงสองชั่วโมง เอลซ่าเดินช้าๆผ่านประตูทางออกของลูกเรือ แสงแดดอุ่นของกรุงเทพส่องผ่านกระจกใส ไอร้อนปะทะผิวจนเธอต้องหลับตา แต่ในความร้อนนั้นกลับมีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิต เธอสูดลมหายใจลึก เสียงนกร้องจากสวนด้านนอกสนามบินแผ่วเบา อากาศเต็มไปด้วยพลังของเมืองที่ไม่เคยหลับ และเธอเข้าใจทันทีว่าทำไมภพถึงพูดว่า เมืองนี้อบอุ่นกว่าท้องฟ้าไหนๆ ระหว่างทางกลับโรงแรมลูกเรือ เอลซ่าเปิดมือถือ ข้อความแจ้งเตือนหนึ่งเด้งขึ้นมาจากหมายเลขไม่รู้จัก คุณถึงที่พักหรือยังครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะอากาศเมืองไทยร้อนนะ หัวใจเธอแทบหลุดจากอก เธอยิ้มอย่างไม่รู้ตัว นิ้วมือสั่นน้อยๆขณะพิมพ์ตอบกลับ ฉันถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะภพ เธอไม่รู้ว่าเขาได้เบอร์เธอมาจากไหน แต่ตอนนี้เธอไม่อยากหาคำตอบ เพราะทุกข้อความที่ส่งมาทำให้เธอยิ้มได้ วันต่อมาเอลซามีวันหยุดหนึ่งวันก่อนบินกลับ เธอตื่นแต่เช้า เปิดม่านห้องพักมองเห็นวิวของกรุงเทพที่เริ่มคึกคัก รถยนต์ต่อแถวกันยาวถนนเต็มไปด้วยเสียงแตรและกลิ่นอาหารจากตลาดเช้า เธอแต่งตัวเรียบง่ายใส่เสื้อผ้าผ้าฝ้ายสีขาวกางเกงขาสามส่วน ถือหมวกสานในมือพร้อมข้อความจากภพว่า เจอกันที่ท่าเรือสาทรนะครับผมมีที่อยากให้คุณเห็น เอลซ่ามาถึงตามเวลา แสงแดดสะท้อนจากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นประกายระยิบ เรือหางยาวหลายลำแล่นผ่านไปมา เสียงเครื่องยนต์ผสมกับเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยว และที่นั่นเขายืนรออยู่ เสื้อเชิ้ตแขนพับดูเรียบง่ายแต่อบอุ่น เมื่อสายตาทั้งคู่สบกันอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหายไป คุณมาแล้วเขาพูดพร้อมรอยยิ้ม เอลซายิ้มตอบ ฉันสัญญาแล้วว่าจะให้คุณพาฉันดูเมืองของคุณ เขาพาเธอขึ้นเรือ แม่น้ำสะท้อนเงาท้องฟ้าและวัดริมฝั่ง เรือแล่นผ่านวัดอรุณ เสียงระฆังดังแผ่วๆลอยมากับสายลม เอลซ่ามองทุกอย่างด้วยตาโต มันสวยมาก ฉันไม่คิดว่าเมืองใหญ่จะมีมุมแบบนี้ ภพมองเธอเงียบๆ ดวงตาของเอลซาเต็มไปด้วยประกายแห่งความหลงไหล แสงแดดสะท้อนบนผิวเธอเหมือนทอง เขาไม่พูดอะไร แต่หัวใจกลับเต้นแรงกว่าครั้งใด หลังจากล่องเรือเขาพาเธอไปเดินในตรอกเล็กๆ เสียงหัวเราะของเด็กไทยดังอยู่ไกลๆ กลิ่นข้าวผัดและมะม่วงสุกโชยมา เธอลองชิมขนมถ้วยครั้งแรก หวานจนต้องยิ้มออกมา อร่อยมาก เหมือนความรู้สึกของวันนี้เลย ภพหัวเราะ ระวังนะครับเมืองนี้มีมนต์สะกด หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองนี้มากกว่า เธอตอบกลับเสียงเบา เขาชะงัก มองหน้าเธอ ทั้งคู่เงียบ แต่ในความเงียบนั้นมีบางอย่างที่ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แสงเย็นเริ่มแตะยอดตึกสูง เธอยืนมองพระอาทิตย์ตกเหนือแม่น้ำ สีทองกระทบผืนน้ำจนดูเหมือนประกายเพชร เธอพูดเบาๆ ฉันอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ ภพมองเธอแล้วพูดอย่างช้าๆ บางครั้งเวลาไม่ต้องหยุด ถ้าใจเราจำได้ทุกวินาที เอลซาหันมามอง แววตาเธอเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อขึ้น เธอไม่เคยคิดว่าการมาประเทศไทยครั้งแรก จะทำให้เธอรู้สึกอยากอยู่ที่นี่มากขนาดนี้ เมื่อค่ำมาถึง ภพเดินไปส่งเธอที่หน้าโรงแรม แสงไฟถนนส่องบนใบหน้าเขา ลมอุ่นพัดผ่านเส้นผมของเธอปลิวเบาๆ พรุ่งนี้คุณต้องกลับแล้วใช่ไหมครับ เขาถามเสียงเบา เอลซาพยักหน้า ใช่ เที่ยวบินตอนสาย เธอเงียบไปสักพัก แต่หัวใจของฉัน คงยังไม่อยากกลับ ภพยิ้มเศร้าๆ งั้นผมจะรอจนกว่าคุณจะกลับมาอีกครั้ง เอลซ่ามองเขา ก่อนจะพูดคำหนึ่งที่เบาแต่ชัดเจน อย่ารอนานนะ เพราะบางทีฉันอาจกลับมาเร็วกว่าที่คิด เขายืนมองเธอเดินเข้าไปในโรงแรม เธอหันกลับมาอีกครั้ง รอยยิ้มของทั้งคู่ยังอยู่ในอากาศ เหมือนคำสัญญาที่ไม่มีใครพูดออกมา แต่ต่างคนต่างรู้ในใจว่า คืนนี้ ไม่มีใครหลับลงได้ง่ายๆอีกต่อไป เช้าวันถัดมา เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในห้องพักของเอลซา เธอลืมตาช้าๆ แสงแดดยามเช้าของกรุงเทพลอดผ่านผ้าม่านบางเบา สาดเข้ามาแตะผิวจนรู้สึกอุ่น เธอนอนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง หัวใจยังคงเต้นเบาๆกับภาพเมื่อคืนที่ยังติดอยู่ในใจ เธอลุกขึ้นช้าๆเดินไปยืนที่หน้าต่าง มองเห็นถนนที่เริ่มเต็มไปด้วยรถและเสียงแตร ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสแต่ในใจกลับปนด้วยความเศร้า เพราะเธอรู้ดีว่า วันนี้คือวันที่ต้องกลับ เธอจัดกระเป๋าอย่างเงียบๆ หยิบเสื้อคลุมลูกเรือสีฟ้าอ่อนขึ้นมาพาดไว้ที่เก้าอี้ ปลายนิ้วเธอสัมผัสเนื้อผ้าเบาๆ ราวกับกำลังสัมผัสหัวใจตัวเองที่กำลังลังเล เสียงข้อความจากโทรศัพท์ดังขึ้น เธอรีบหยิบขึ้นมาดู เป็นข้อความจากภพ ผมขอเจอคุณก่อนกลับได้ไหมครับแค่ห้านาทีก็ยังดี เธอยิ้มบางๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย เธอตอบกลับไปทันที ได้ค่ะ ฉันจะไปที่คาเฟ่ตรงข้ามสนามบินภายในครึ่งชั่วโมง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เอลซ่าเดินเข้ามาในคาเฟ่เล็กๆที่มีกลิ่นกาแฟหอมอบอวล เสียงเพลงแจ๊สเบาคลออยู่ในอากาศ และที่มุมโต๊ะใกล้หน้าต่าง ภพนั่งอยู่ก่อนแล้ว เขายิ้มเมื่อเห็นเธอ เอลซ่าเดินเข้าไปช้าๆ คุณมาก่อนเวลาอีก ผมกลัวจะพลาดแม้แต่วินาทีเดียวที่ได้อยู่กับคุณ คำพูดของเขาทำให้เธอหัวเราะเบาๆ แต่แววตาเริ่มสั่น ทั้งคู่สั่งกาแฟคนละแก้ว แต่นั่งเงียบไม่พูดอะไร เสียงหัวใจดังในความเงียบมากกว่าเสียงเพลง ภพมองเธอ คุณจะกลับคืนนี้แน่เหรอครับ เอลซ่าพยักหน้า ใช่ หน้าที่คือหน้าที่ เขาก้มหน้า แล้วหัวใจล่ะครับมันต้องทำตามหน้าที่ด้วยหรือเปล่า เธอชะงัก ประโยคนั้นเหมือนแทงตรงกลางใจ เธอมองเขาอย่างนิ่งงัน ริมฝีปากเผยอยิ้มจางๆ หัวใจไม่เคยทำตามหน้าที่ มันแค่เต้นไปตามความรู้สึก ภพเงยหน้าขึ้น ในดวงตาเขาเต็มไปด้วยแสงของความจริงใจ งั้นผมจะรอฟังมันเต้นอีกครั้ง เมื่อคุณกลับมา เอลซ่าไม่รู้จะพูดอะไร เธอเพียงแค่ยื่นมือออกไป มือของทั้งคู่สัมผัสกันเบาๆ อบอุ่นแต่เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เสียงเรียกผู้โดยสารเที่ยวบินของเธอดังขึ้นในมือถือ เอลซ่าลุกขึ้นช้าๆ เธอสูดลมหายใจลึก ฉันต้องไปแล้ว ภพลุกตาม คุณจะกลับมาไหม เธอเงียบ ก่อนพูดเบาๆ ฉันไม่รู้ แต่ฉันอยากจะกลับ เขาพยักหน้า แค่นั้นก็พอสำหรับผม เอลซาหันหลังเดินออกจากคาเฟ่ แต่ก่อนจะถึงประตู เธอหยุด หันกลับมาอีกครั้ง ภพ เขาเงยหน้าขึ้น ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้ว่า บางทีฟ้าก็มีที่ให้หัวใจลงจอด แล้วเธอก็เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของน้ำหอมและความรู้สึกที่ลอยอยู่ในอากาศ ในสนามบิน เอลซ่าสวมเครื่องแบบเรียบร้อย เดินผ่านผู้โดยสารมากมาย แต่หัวใจกลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง อ่านข้อความเก่าๆที่ภพเคยส่ง และพิมพ์ตอบกลับไปว่า ฉันยังได้ยินเสียงหัวใจฉันเต้น เหมือนตอนที่อยู่ข้างคุณ เธอกดส่ง แล้วยิ้มออกมาอย่างเงียบๆ ก่อนจะเดินขึ้นเครื่องบินอย่างสง่างาม บนฟ้า ท้องฟ้าสีทองอ่อนเหมือนวันที่เธอเจอเขาครั้งแรก เอลซ่านั่งมองเมฆนอกหน้าต่าง มือของเธอลูบที่อกเบาๆ เหมือนกำลังจับจังหวะหัวใจตัวเอง เธอคิดถึงรอยยิ้มของภพ คิดถึงเสียงพูดนุ่มๆ และสายตาที่มองเธอด้วยความจริงใจ แม้ระยะทางระหว่างพวกเขาอาจไกลเกินเอื้อม แต่หัวใจกลับรู้สึกใกล้จนแทบจะได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เอลซาหลับตา ในความเงียบของท้องฟ้า เธอได้ยินเสียงบางอย่างในใจพูดช้าๆว่า บางครั้งความรักไม่ได้เริ่มต้นบนพื้นดิน แต่มันเริ่มต้นบนฟ้าที่คนสองคนเผลอมองตากัน และเธอรู้ดีว่า ไม่ว่าเครื่องบินลำนี้จะบินไปกี่พันไมล์ หัวใจของเธอก็ยังคงลอยอยู่เหนือกรุงเทพเมืองที่มีชายคนหนึ่ง ยืนรอเธออยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกัน หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันนั้น ฤดูฝนของสวีเดนเริ่มมาเยือน เม็ดฝนโปรยเบาๆบนกระจกห้องพักของเอลซา เธอนั่งอยู่ข้างหน้าต่างมองท้องฟ้าสีเทาเข้ม เสียงฝนตกกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจของเธอกลับไม่ได้สงบเหมือนเสียงฝนเลย ทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงเครื่องบินแล่นผ่าน หัวใจของเธอจะสั่นเบาๆ ภาพชายไทยคนนั้นลอยขึ้นมาในหัว ใบหน้าอบอุ่นเสียงหัวเราะเรียบง่าย และดวงตาที่มองเธอเหมือนเห็นทะลุถึงหัวใจ เอลซ่าเปิดโทรศัพท์ ข้อความเก่าๆจากพระพยังอยู่ครบ เธออ่านมันซ้ำอีกครั้งเหมือนพิธีกรรมที่ทำทุกเช้า ข้อความสุดท้ายของเขาคือ ผมจะรอที่เดิมไม่ว่านานแค่ไหน เธอยิ้มบางๆ มือเธอสั่นขณะกดข้อความตอบกลับ แต่สุดท้ายก็ลบมันออก เธอไม่กล้ากดส่ง เพราะกลัวว่าคำว่าฉันคิดถึงคุณ จะทำให้หัวใจตัวเองอ่อนแรงเกินไป เสียงโทรศัพท์จากบริษัทดังขึ้น เป็นเสียงหัวหน้าบินที่เธอคุ้นเคย เอลซ่าเที่ยวบินถัดไปของคุณคือกรุงเทพวันที่สิบสี่นี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เอลซ่าชะงัก มือที่ถือโทรศัพท์ค้างอยู่อย่างนั้น หัวใจเต้นแรงราวกับมีใครมากระซิบข้างหู กรุงเทพ คำเดียวที่ทำให้เลือดในกายร้อนขึ้นอีกครั้ง คืนก่อนเดินทาง เธอแทบไม่ได้นอน เสื้อผ้าเรียงบนเตียงอย่างเป็นระเบียบ แต่ใจกลับวุ่นวายราวกับพายุ เธอไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่ที่เดิมหรือไม่ หรือบางที เขาอาจลืมเธอไปแล้ว แต่บางอย่างในหัวใจเธอผลักให้ต้องไป แม้ไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอ เธอก็อยากรู้ว่าคำว่ารอของเขาหมายถึงจริงแค่ไหน เครื่องบินทะยานขึ้นจากสนามบินสต็อกโฮล์ม ทะลุผ่านชั้นเมฆสีขาวหนา เอลซ่ามองออกไปนอกหน้าต่าง ฟ้าเหนือยุโรปเย็นและนิ่ง แต่ในใจเธอเหมือนมีพายุหมุนอยู่ไม่หยุด หลายชั่วโมงผ่านไป เครื่องบินเริ่มลดระดับเข้าสู่กรุงเทพ แสงไฟนับพันของเมืองกระพริบอยู่ไกลๆ ภาพนั้นช่างคุ้นตา แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางของงาน แต่มันคือที่ที่หัวใจของเธอเคยทิ้งบางสิ่งไว้ เมื่อเครื่องบินแตะพื้น เสียงปรบมือจากผู้โดยสารดังขึ้นอีกครั้ง เอลซาสูดลมหายใจลึก เธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง หลังเลิกงาน เธอสวมชุดเรียบง่าย เดินออกจากสนามบินท่ามกลางแสงไฟยามค่ำ อากาศอุ่นอบอ้าวกลิ่นควัน และอาหารริมทางลอยมาปะปน เสียงรถเสียงผู้คนเสียงหัวใจของเมือง มันคือเสียงที่เธอเคยคิดถึงทุกคืน เธอเรียกแท็กซี่คันหนึ่ง ไปท่าเรือสาทรค่ะ เสียงเธอสั่นนิดๆ คนขับพยักหน้า รถเคลื่อนออกช้าๆฝ่าการจราจรของเมือง แสงจากป้ายร้านส่องผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนใบหน้าของเธอ ในมือเธอถือผ้าพันคอสีฟ้าอ่อน พื้นเดียวกับวันที่เจอเขาครั้งแรกบนเครื่องบิน เมื่อรถจอด เธอเดินลงไปที่ท่าเรือ แม่น้ำเจ้าพระยาเงียบกว่าครั้งก่อน ลมพัดเย็น เธอยืนอยู่ตรงจุดเดิม มองหาภาพที่คุ้นตา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงแสงจากเรือที่แล่นผ่าน และเสียงคลื่นกระทบตลิ่งเบาๆ เธอยืนอยู่นาน หัวใจเริ่มหนาว เขาคงไม่อยู่แล้ว เธอคิดในใจ แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ผมบอกแล้วไงครับว่าจะรอที่เดิมไม่ว่านานแค่ไหน เอลซาหันกลับไป ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มเดิมดวงตาเดิม เหมือนเวลาที่ผ่านไปไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย น้ำตาเธอไหลโดยไม่รู้ตัว เธอก้าวเข้าไป แต่ภพเป็นฝ่ายก้าวเข้ามาก่อน เขาโอบเธอแน่น กลิ่นกายเขาผสมกับกลิ่นลมแม่น้ำ อบอุ่นเหมือนคืนแรกที่เจอกันบนเครื่องบิน คุณกลับมาแล้วจริงๆ เสียงเขาสั่น เอลซ่าพูดทั้งน้ำตา ฉันไม่รู้ว่าฉันมาหาอะไร แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เขาผละออกเล็กน้อย มองหน้าเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน คุณมาหาหัวใจของตัวเอง เอลซายิ้มทั้งน้ำตา ใช่ และฉันเจอมันแล้ว เธอยื่นมือออกไป ภพจับมือเธอไว้แน่น แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยใต้แสงดาว เสียงเรือค่อยๆหายไปในความมืด เหลือเพียงหัวใจสองดวง ที่เต้นในจังหวะเดียวกัน กลางเมืองที่ทำให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง และในคืนนั้น เธอรู้แล้วว่าการกลับมา ไม่ใช่แค่การเดินทางของเครื่องบิน แต่คือการกลับมาหาความรู้สึก ที่เธอทิ้งไว้กลางฟ้า ในวันที่หัวใจของแอร์สาวคนหนึ่ง เริ่มบินโดยไม่มีปีกของเครื่องบินอีกต่อไป รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงอาทิตย์สีทองทอดลงบนผิวน้ำเจ้าพระยา เรือหางยาวลำแรกของวันแล่นผ่านไปอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะของคนงานริมฝั่งดังแว่วมา เอลซายืนพิงราวไม้มองแสงสะท้อนระยิบระยับ ใบหน้าของเธอเปื้อนรอยยิ้มที่ไม่ได้เห็นมานาน ภพยื่นกาแฟร้อนให้เธอ ลองดูสิครับของไทยแท้ๆ เธอรับมาสูดกลิ่นหอมของเมล็ดคั่วเข้ม ขมแต่หอม เหมือนใจคนที่รอใครบางคนมานาน เขาหัวเราะเบาๆ แล้วคนที่ถูกรอละเขารู้หรือยังว่ามีใครรออยู่ เอลซาหันไปสบตาเขา ตอนนี้เธอรู้แล้ว ประโยคนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทั้งคู่เดินไปตามทางริมแม่น้ำ ผู้คนเริ่มทยอยออกมาซื้อของยามเช้า กลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งลอยมาแตะจมูก เด็กๆวิ่งหัวเราะข้างทาง ทุกอย่างดูธรรมดา แต่กลับสวยงามอย่างประหลาด เอลซ่าหยุดเดิน เธอหันไปมองฟ้าเครื่องบินลำหนึ่งกำลังลอยผ่านเหนือศีรษะ เธอเงยหน้ามองอยู่นาน ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว ฉันเคยคิดว่าการบินคืออิสระที่สุดในชีวิต แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว อิสระจริงๆ คือการได้อยู่ในที่ที่หัวใจไม่ต้องหนีอีกต่อไป ภพจับมือเธอไว้แน่น สายลมอุ่นพัดผ่าน เธอพิงไหล่เขาเบาๆ เสียงระฆังจากวัดฝั่งตรงข้ามดังขึ้นพอดี เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ไม่มีคำสัญญาไม่มีคำว่าจะรักตลอดไป มีเพียงความเงียบที่เข้าใจกัน และหัวใจสองดวงที่เคยหลงทาง แต่สุดท้ายก็หาทางกลับมาพบกันได้ เมื่อดวงอาทิตย์สูงขึ้นเหนือกรุงเทพ เธอยิ้มพลางพูดเบาๆ บางที ฟ้าอาจไม่ได้ให้เราบินเพื่อหนีใคร แต่มันให้เราบินเพื่อกลับมาหาคนที่รออยู่บนพื้นดิน ภพหัวเราะเบาๆ งั้นต่อจากนี้ไม่ต้องบินหนีแล้วนะ เอลซ่าพยักหน้า ถ้าจะบินอีก ก็ขอให้คุณบินไปพร้อมฉัน เขายื่นมือให้เธออีกครั้ง เธอวางมือลงโดยไม่ลังเล เรืออีกลำแล่นผ่าน ทิ้งรอยคลื่นระยิบระยับบนผิวน้ำ และในเช้าวันนั้น กลางเมืองที่ไม่เคยหลับ หัวใจของแอร์สาวชาวสวีเดน และชายไทยธรรมดาคนหนึ่ง ได้พบบ้านของกันและกันอย่างแท้จริง